ดังนั้นคือถ้าพี่ยุ้ยฟันธงเลยนะคะ เราจะจัดพอร์ตการลงทุนในหุ้นไทยยังไงดีคะ ปันผลเราก็อยากได้นะคะ ทีนี้หุ้นที่รับประโยชน์จากช่วงจังหวะของการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่ดูน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะ ควรจะวางแผนยังไงดีคะ
พอ เข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะก็คนก็จะเริ่มมองในแง่ของโอกาสหุ้นปันผลสำหรับการปันผลในรอบปีเหมือนกันนะคะซึ่งปกติจะปันผลกันในเดือนประมาณเดือนสี่นะคะเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นปลายปีเนี่ยก็ทยอยเก็บสะสมหุ้นที่เป็นปันผลสูงนะคะก็
ค่ะ
จะช่วยให้พอร์ตเนี่ยได้รับประโยชน์ช่วงสั้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ปลายปีค่อยผันไปหุ้นปันผลสูงค่ะ
ในการลงทุนทางกองทุนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเลือกมาให้เราแล้วนะคะ กองทุนที่น่าจะ ตอบโจทย์เราได้นะคะ ทั้งเรื่องของการเลือกหุ้นที่รับประโยชน์จากเรื่อง การเติบโตของเศรษฐกิจภายในจากการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หรือว่ากองทุนที่เป็นหุ้นปันผลแบบคัดสรรมาให้แล้วนะคะ เพราะว่าบาง sector ก็ถือว่า ภาพรวมดูดีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าบาง sector ก็อย่างที่พี่วิบอกว่าเราต้องเลือกรายตัวด้วยค่ะ
ก็ถ้าเป็นกองทุนที่เน้นหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีปันผลสูงนะคะก็คือกองทุน K-Value นะคะ รบกวนขอสไลด์นะคะก็จะเห็นว่า K-Value ของเราเนี่ยเป็นกองทุนที่ได้ Morningstar ห้าดาวนะคะแล้วก็ เป็นกองทุนที่ ถือว่า ให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับตัวตลาดโดยรวมเนี่ยปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ กองทุน K-Value เนี่ยเน้นลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอซึ่งจะมีการจ่ายปันเอ่อมีการอัตราปันผลของหุ้นที่ลงทุนเนี่ยอยู่ถึงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็เห็นว่าน้ำหนักการลงทุนส่วนใหญ่อย่างที่เรียนนะคะก็คืออยู่ในธนาคารพาณิชย์อยู่ในพลังงาน property ไอ ซี ที นะคะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่มีการปันผลสูงนะคะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของ K-Value ก็คือความผันผวนของพอร์ตลงทุนเนี่ยต่ำกว่าในแง่ของตลาดหุ้นไทยนะคะตลาดหุ้นไทยเนี่ยความผันผวนในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่า เอส ดี อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของ K-Value เนี่ยหุ้นปันผลสูงเนี่ย ความผันผวนเนี่ยแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะเห็นว่าผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยในช่วงที่ตลาดผันผวนอย่างปีนี้นะคะกองทุนมีผลตอบแทนเป็นบวกนะคะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผลตอบแทนของดัชนีตัว Set Index นะคะที่ติดลบนะคะประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเห็นว่าการลงทุนในหุ้นปันผลสูงถ้าสำหรับ นักลงทุนที่ยังชอบหรือว่ายังอยากลงทุนในหุ้นไทยอยู่เนี่ยนะคะเราก็มองว่า K-Value เนี่ยเป็นหนึ่งใน Satellite Port ที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนนะคะ
หลักคิดในการเลือกเนี่ยยังไงคะพี่ยุ้ย
ค่ะ ก็แน่นอนอย่างแรกเลยคือเป็นบริษัทที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ปันผลสูงแค่ไตรมาสเดียว เพราะว่าราคาปรับลงไป แล้วก็ปันผลกระโดดขึ้นมาแบบนี้ก็จะไม่อยู่ในข่ายที่เป็น core port หลักนะคะ ก็คือเป็นบริษัทที่สามารถจ่ายปันผลสูงได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง
ค่ะ
สองถึงสาม ปี อัตราปันผลที่จ่ายสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวมนะคะ ปกติเราก็จะดูไว้ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดี พื้นฐานดีก็คือในแง่ของ valuation ของหุ้นที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยก็จะไม่ได้แพงกว่าในเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเงินหรือฐานะการเงินเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง ก็คือหนี้สินต่อทุนไม่สูง เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถนำสินตัวกำไรส่วนเกินเนี่ยกลับมา distribute ในรูปของปันผลได้นะคะ ก็เป็นสามส่วน
ค่ะ ก็เน้นปันผลที่เป็นหุ้นปันผลคุณภาพด้วยนะคะ ทั้งความสม่ำเสมอของการจ่าย อัตราที่จ่าย เรื่องของพื้นฐาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือไปดูส่วนที่เป็นส่วนของงบดุลสำคัญก็คือเรื่องของหนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็สบายใจนะคะ คัดเลือกมาให้แล้วทุกมิตินะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่พี่ยุ้ยพูดถึงเรื่องของการจัดสรรพอร์ตนะคะ ว่าจะต้องมี core port satellite port ให้สมดุลนะคะ ไอเดียตรงนี้เนี่ยพอจะแนะนำกับนักลงทุนได้ไหมคะ ว่าการจัดสรรแบบนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ยังไง
ฉะนั้นในส่วนของ Core Port แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนเนี่ยควรจะลงทุนในกองทุนที่ค่อนข้างมีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอหรือความผันผวนค่อนข้างต่ำนะคะ เราก็แนะนำในส่วนของส่วนที่เป็น Multi Asset Portfolio นะคะ K-Wealth Plus ของเรานะคะ ก็มีให้เลือกลงทุนตามความเสี่ยงระดับความเสี่ยงหรือการยอมรับได้ของน้ำหนักหุ้นนะคะ ในส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ เป็น Satellite อันนี้เป็นการลงทุนตามธีมในระยะสั้นๆนะคะ อย่างเช่นเรามองว่าในช่วงครึ่งปีหลังต่อเนื่องถึงปีหน้าเนี่ยประเทศหรือว่ากลุ่ม sector ไหนที่น่าจะมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของธีมการลงทุนที่เรามองเป็น Satellite Port นะคะ
โอเคค่ะ จัดพอร์ตแบบ Core Satellite Portfolio นี่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆประเภทเลยนะคะ หรือว่าจะเหมาะกับนักลงทุนกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะพี่ยุ้ยคะ
สำหรับนักลงทุนทุกประเภทเลยค่ะ ถ้าคิดว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาติดตามหรือปรับพอร์ตทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ก็วาง core port ไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยมาปรับการลงทุนในแง่ของ Satellite ติดตามปรับการลงทุนทุกไตรมาส รีวิวทุกไตรมาสแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราไม่ผันผวนเกินไปกับปัจจัยที่เข้ามาในระยะสั้นต้อง
อืม
panic ในการปรับนะคะ
ค่ะ เป็นแผนการจัดพอร์ตที่เหมาะสมกับสถานการณ์ความผันผวนของโลกแล้วก็ของประเทศมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยแล้วก็ทาง KAsset มากๆค่ะ ที่มาแชร์ไอเดียการลงทุนนะคะ พี่ยุ้ยภารดีมุนีสิทธิ์ Chief Investment Officer จาก KAsset นะคะ แนวคิดการจัดพอร์ตแบบ portfolio ที่มีความสมดุลนะคะ Core Port แล้วก็ Satellite Port นะคะ Core Port แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Satellite Port ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Core Port นี่ก็ต้องเป็น กลุ่มที่เป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนต่ำหน่อยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะคะ ก็มีการจัดสรรพอร์ตใน asset ต่างๆนะคะ แล้วก็สินทรัพย์ต่างๆเอาไว้ที่เป็นพอร์ตหลักนะคะ แต่คือถ้าสำหรับ Satellite Port นะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนตามธีมได้นะคะ ซึ่งที่ KAsset จัดมาเป็น โมเดลแนะนำนะคะ ก็มีทั้งบอนด์นะคะ แล้วก็มีทั้ง Equity Funds ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ KAsset ได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงหลังจากนี้นะคะ ยังลงทุนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องลงทุนแบบคัดกรองคัดเลือกนะคะ ซึ่งก็ถ้ามองไปในช่วงของปลายปีนะคะ ส่วนที่เป็นการ ปรับเปลี่ยนเรื่องของสถานการณ์ทางด้านการเมือง แล้วก็ภาพของเศรษฐกิจที่เราไม่ได้โตดีมากนักเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนหรือว่าการอ่อนตัวของตลาดด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจังหวะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยหุ้นที่มั่นคงหน่อยนะคะ ในพอร์ตก็เป็นหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลสูงนะคะ ซึ่งก็แนะนำนะคะ กองทุนหุ้นปันผลสำหรับกองทุนเปิด K Value นะคะ ก็เป็นหุ้นปันผลที่มีพื้นฐานดี มีราคาดีนะคะ แล้วก็มีอัตราของการปันผลสูง หนี้ต่ำด้วยนะคะ ก็คัดเลือกมาให้แล้วทุกๆมิตินะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่ทาง KAsset ได้เลยด้วยเหมือนกันสำหรับ K Value นะคะ ที่วันนี้พี่ยุ้ยมาแนะนำแล้วก็เล่าไอเดียให้พวกเราได้ฟังกันสำหรับการลงทุนในหุ้นที่มีปันผลสูง แล้วก็จะเป็นตัวที่ช่วย save พอร์ต ช่วยพิทักษ์พอร์ตของเราได้ด้วยนะคะหมดเวลาของฟันธง ตรงประเด็นวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน